มาดู โอ้โครงการงบประมาณซ่อมถนน ขูด ผิวถนน ลาดยางออก ปูทับด้วยคอนกรีต โอ้ เป็นโครงการของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด อืม อุบลราชธานี น่าคิดอยู่ตรงที่ว่าตรงถนนที่พังไม่ไปทำ มา ตรงถนนที่ใช้ได้มาทำไม ว่ากันไป โครงการของอบจ.อุบลราชธานี เปลี่ยนจากผิวถนนเดิม ลาดยาง มาเป็นผิวถนนใหม่คอนกรีต ปกติ ถนนตรงนี้ก็ ไม่ได้ชำรุดอะไรวิ่งได้ปกติ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาทำผิวถนนใหม่ ว่ากันไปสำหรับคนที่มีงบประมาณ สำหรับ อี พี นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe โอ้มาแต่หาหยัง
หาเห็ดจ้า
ได้เยอะป่ะ
ได้อยู่
อ้าวตอนนี้เขาเจ้าก็ได้เฮ็ดใหม่เนาะ
โอ้ยเขาเจ้าหางบ
เนาะ
จมเขาเจ้าจมอยู่
ก็จังได้ดีอยู่
แม่เพิ่นมาทุบ
เออ
อันนายกด่าอยู่ว่าซั่น
มอง เออมองมันเพ่บอกไปเฮ็ด
อันมาขอเฮ็ด
เออ
มาทุบแล้วจะไปขอเพิ่นแล้วมาเห็นอีพอแล้วว่า เพิ่นด่าอยู่
เอองบ
ก็ได้ให้เฮ็ดให้มันแล้วซ้ำน่ะ
มันใกล้สิ้นปีแล้วเพิ่น มาแล้วหมอมันเพ่พอบ่ไปใส่เนาะ
แม่น
บ่เออได้หมอมันเพ่หมอมันเป็นลมเป็นบ่
อันนี้มองมันดีๆเด้อแม่มันขูดให้ข่อยเราเสียดายอยู่
<laughs> นั่นแหละทั้งบ้านข่อยก็คือกัน
เออ
จังว่าโอ้
อันนี้เฮ็ดนายกด่าอยู่
เออมันพอได้แหละ